พอเธอฟื้นแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ หมอกำลังมา
จูบฉันสิ นี่คือคำสั่งจาก
สาเหตุภาวะเย็นชามีอยู่ได้หลายปัจจัย เบื้องต้นวินิจฉัยว่าอาจเกิดบาดแผลทางใจเพราะตอนเด็กเคยเห็นพ่อมีคนอื่นกับตา
แล้วรักษายังไงล่ะ
ผมแนะนำให้ลองใช้วิธีบำบัดแบบกระตุ้น หาผู้หญิงสักคนมาช่วยปรับสภาพจิตใจดู
เฮ้พอชอย่าวิ่งเร็วนักสิคุณหมอโจ้ว่าไงบ้างล่ะฮะ
ก็เหมือนกับแผนการรักษาที่หมอคนอื่นว่าแหละ
<laughs> นี่ไงล่ะ ประธานผู้สูงศักดิ์แห่งกลุ่มการแพทย์เกื้อนารากุลจากเจ้าของทุนผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นทาสของผู้หญิงซะงั้น ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปแล้วก็นะ
ไสหัวไป
เออโอ้ยอย่าเพิ่งปิดหูปิดตาตัวเองนักเลย ลองทำตามที่หมอบอกดูก่อน ใครจะรู้อาจจะได้ผลก็ได้นะ
ไม่มีทาง
โอ้ย เฮ้ย งั้นนายอยากให้กลุ่มเกื้อนารากุลตกไปอยู่ในมืออาของนายเหรอ อย่าลืมสิว่าผู้หญิงคนนั้นแหละที่บอกแม่ของนายว่าพ่อของนายมีชู้จนแม่นายโกรธจนตาย และปู่นายก็บอกไว้แล้วด้วยว่าใครมีลูกก่อน คนนั้นจะได้เป็นหัวหน้าตระกูล
ฉันไม่ลืมหรอก แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกนายจะเยี่ยมผู้หญิงมาให้ฉันไม่มากพอเหรอ แค่แตะตัวฉันก็รู้สึกขยะแขยง อย่าว่าแต่ให้เธอ มาเป็นเจ้านายฉันเลย
เออพอเถอะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว ว่าแต่คืนนี้นะไอวี่กลับมาแล้วนะชนะเพื่อนๆไว้ ถือว่าให้หน้าฉันหน่อย ห้ามเบี้ยวเด็ดขาดนะ
รู้แล้วนะ
เดี๋ยว รอฉันด้วยสิ
ก็ใจสุขภาพย่าที่ไม่ดีทำให้หลานลำบากไปด้วย ไม่งั้นหลานก็คงไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ทำงานไม่เว้นวันเว้นคืน
ย่าคะย่าเลี้ยงหลานมากับมือ ถ้าไม่มีย่าก็ไม่มีหนูในวันนี้ อีกอย่างหนูยังเป็นสาวอยู่นะ ก็ควรตั้งใจทำงาน หาเงินเก็บให้มาก
เด็กคนนี้
ย่าอย่าห่วงเลย ตอนนี้หนูต้องไปทำงานแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้วันหลังหนูจะไปเยี่ยมนะ
พี่พอสฉันเอาไวน์ดีๆมาด้วย เดี๋ยวคืนนี้ต้องดื่มเยอะหน่อยแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะทั้งสามท่านไวน์ที่คุณสั่งมาแล้วค่ะ
ให้ตายสิ ฉันนั้นรู้สึก กับเธอขึ้นมาได้ ให้ตายสิ ฉันนั้นรู้สึก กับเธอขึ้นมาได้
ไวน์ของฉัน
โห
จะพอหรือยัง
ขอโทษกับคุณผู้ชาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ คือว่าความเสียหายของคุณฉันจะรับผิดชอบทั้งหมดเองขอโทษจริงๆค่ะ
ยายคนส่งอาหารนี่เป็นเธออีกแล้วเหรอ
เออพวกเธอรู้จักกันเหรอ
ก็อาทิตย์ที่แล้วน่ะยายนี่แกล้งชนรถฉันทำให้ฉันโดนด่าเล่นในโซเชียลจนต้องหนีออกนอกประเทศ
คุณคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคุณต่างหากที่เมาแล้วขับแล้วฝ่าไฟแดงมาชนฉันแล้วโดนจับเอง อย่ามาโยนความผิดให้คนอื่นเลย
พูดมั่วแบบนี้ระวังฟ้องกลับข้อหาหมิ่นประมาทนะ
ฉันมีหลักฐาน ไม่กลัวคุณหรอก
เออนี่พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
วันนี้ที่เรามาก็เพื่อฉลองที่เธอกลับมานะ อย่าพูดเรื่องที่ทำให้เสียอารมณ์เลยนะ
เธอลงไปก่อนเถอะ
คุณคะ ขอโทษจริง ๆ นะคะ
นางสารเลวกล้าขัดขวางฉันได้ยังไง ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไข่หน้าชะมัด
คุณพอดครับ ทางบ้านเก่าเพิ่งแจ้งข่าวมา ทางฝ่ายอาคุณเขาตั้งท้องแล้ว
ถ้าตามกฎที่คุณปู่ตั้งไว้แล้วก็ หัวหน้าตระกูลเกื้อนารากุลก็จะเป็นของอาคุณนะ
พี่พอชงั้นพี่แต่งงานกับฉันเถอะ ฉันต้องมีลูกให้พี่ได้แน่ๆ ช่วยให้พี่ได้เป็นหัวหน้าตระกูล
นายกับไอวี่ก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก หรือว่าลองใช้วิธีที่หมอแนะนำดูไหมล่ะ
อย่าเสนอความคิดแย่ๆเลย
เดี๋ยวสิ
ไปสืบมาซิว่าเด็กเสิร์ฟในคืนนี้เป็นใครมาจากไหน
คุณพอดแต่คุณรังแกผู้หญิงจนถึงขั้นมีอาการทางร่างกายไม่ใช่เหรอครับ
ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้เดชได้เป็นหัวหน้าตระกูลเกื้อนารากุล
ผู้อำนวยการคะ ได้ยินว่าคุณบอกว่าท่านประธานเรียกฉัน
คุณพอดครับ เขา มาถึงแล้วครับ
เป็นคุณ
นี่คือประธานบริษัทการแพทย์เกื้อลากุลผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของโรงพยาบาลเรา จะรออะไรอีกรีบทักทายสิ
ฉัน สวัสดีค่ะท่านประธาน จบเหตุแน่เรา เขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาล งั้นสิ่งที่ฉันทำคืนนั้น ก็เหมือนเหยี่ยหนวดเสือชัดๆที่เขาตามมาถึงโรงพยาบาล อย่าบอกนะว่า จะมาเอาเรื่องฉันนะ
นายออกไปก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอตามลำพัง
ครับ
ท่านประธาน ท่านประธานเรียกฉันมา มีอะไรจะสั่งคะ
เธอชื่อลูกพีชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมแนะนำให้ลองใช้วิธีบำบัดแบบกระตุ้นหาผู้หญิงสักคนมาช่วยปรับสภาพจิตใจดู
ทำแบบวันนั้น
ท่านประธาน วันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุ คุณจะฆ่าจะตีฉันก็ยอมหมด แต่ถึงให้ฉันกล้าขึ้นอีกเป็นร้อยเท่า ฉันก็ไม่มีทางบังอาจแตะต้องคุณอีกแล้วค่ะ
แล้วตอนนั้นที่แตะต้องฉันไม่สนุกหรือไงทำซ้ำอีกที มันจะยากอะไรนักหนา
เออ
ล้านหนึ่ง
ฉันไม่เอา
น้อยไปเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
งั้น5 ล้าน
ฉันไม่เอาค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเงินเลย
แล้วเธอต้องการอะไร
คุณมันลามก ฉันไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น
หรือว่า ฉันมีรสนิยมแบบมาโซจริงๆเธอเป็นเจ้านาย ของฉันจริงๆ
เธอเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาตอบฉัน
ฉันตบแกนั่นแหละ
เธอ
สามีฉันเพิ่งผ่าตัดเสร็จเมื่อคืนก็เพราะแกเข้าเวรดึกไม่ตรวจสอบให้ดีเลยทำให้เขาติดเชื้อทางเดินปัสสาวะแผลก็อักเสบขึ้นมาอีก
ไม่ใช่นะคะ เมื่อคืนคนเข้าเวรไม่ใช่ฉัน เป็นเขา
นี่เธอเองนั่นแหละละเลยหน้าที่ยังกล้าโยนขี้ใส่หัวคนอื่นอีกเหรอ
ฉันเปล่านะ ในตารางเวรเมื่อคืนไม่มีชื่อฉันอยู่เลย ไม่เชื่อก็ลองไปเช็คดูสิ
งั้นหมายความว่า พวกพยาบาลทั้งวอร์ดตาบอดกันหมดสินะ ฉันใส่ร้ายเธองั้นเหรอ
นี่เธอ
เธอลองพูดสิเมื่อคืนใครเข้าเวร
เป็นลูกพีชค่ะ นางสารเลวกล้าหลอกฉันเหรอวันนี้ถ้าฉันไม่ฉีกหน้าแกฉันไม่ใช่พรแน่
ปล่อยนะ
ไปตายซะเถอะ
ปล่อย
ท่านประธานใหญ่
ปล่อยฉันนะ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เป็นเขา
เมื่อคืนคนเข้าเวรไม่ใช่ฉันนะคะ มีคนไข้เกิดเหตุขึ้นมา หัวหน้าพยาบาลก็โทษฉันว่าละเลยหน้าที่
นางสารเลวกล้าใส่ร้ายฉันเหรอแก
ไม่มีใครกล้าทำร้ายคนของฉันต่อหน้าฉันได้หรอก
ขอโทษนะลูกพีชเมื่อกี้ที่พูดไปเพราะหัวหน้าพยาบาลสั่งให้ฉันพูดแบบนั้นนิสัยของเขาเธอก็รู้ดีนี่ฉันไม่กล้าขัดเขาหรอก
คุณพอชคะคุณอย่าไปเชื่อสองคนนั้นนะ
ไปเช็คกล้องของเมื่อคืนมา
ครับ
อย่านะคุณพอชคะอย่าเปิดกล้องเด็ดขาดนะคุณพอช
ห้อง1เตียง1เรียกด่วน ห้อง1เตียง1เรียกด่วน
อย่าให้ฉันเห็นหน้าเขาในโรงพยาบาลนี่อีก
คุณพอชคะ คุณพอชฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้ว คุณพอชขอร้องล่ะ ได้โปรดเธออย่าไล่ฉันออกเลย
จัดการให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นตำแหน่งผู้อำนวยการก็อย่าหวังได้นั่งต่อ
ครับ
คุณจะทำอะไรนะ ปล่อยฉันนะ
เฮ้ย
คุณพอชวางใจได้เลยครับ คุณลูกพีชมีแค่แผลถลอกนิดหน่อยนะครับทายาเดี๋ยวก็หายแล้วครับ
โอเค
คุณจะทำอะไรนะ
ทายา
ฉันทำเองได้
ก็เคยแนบชิดกว่านี้มาแล้วอายอะไรอีก เป็นอะไรไป
คุณหายใจแรงไปแล้ว ฉันจะกระจี้
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ ฉันเมื่อกี้ฉันไม่ควรเผลอตบคุณ ฉันผิดไปแล้ว ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะ ต้องมีความจริงใจด้วย
หมายความว่ายังไง
ตกลงกับฉันอย่างหนึ่งฉันจะยกโทษให้ แต่งงานกับฉันและมีลูกให้ฉันคนหนึ่ง
ท่านประธานฉันไม่ใช่คนในวงการแบบนั้น ก็ไม่มีรสนิยมเฉพาะกลุ่มอะไรด้วย ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ
ไม่มีก็เรียนเอา
ฉันทำไม่ได้ แล้วก็ไม่คิดจะเรียนด้วย ไปหาคนอื่นเถอะค่ะ
งั้นแปลว่าเธอไม่แคร์ย่าของเธอแล้วเหรอ
คุณจะทำอะไรกับย่าฉัน
แค่เธอตอบตกลง ฉันก็จะไม่แตะต้องเขา แถมยังจะช่วยออกค่าผ่าตัดหัวใจให้ย่าเธอด้วย เท่าที่ฉันรู้ เธอกำลังเก็บเงิน เพื่อหาค่ารักษาให้ย่าอยู่สินะ
คุณแอบสืบเรื่องของฉันเหรอ
ใช่ พอหมดสัญญา ฉันจะให้เธอ250 ล้าน ถ้าเธอไม่พอใจ เราก็ไปเจรจาเพิ่มได้
แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องเงินเลยสักนิด เฮ้ยท่านประธานขอร้องแล้วค่ะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ คุณจะทำอะไรอีก คุณจะทำอะไรอีก
เธอคิดอะไรนะ
ฉัน คืนของฉันมา คุณคืนมานะ คุณคืนมา
เธอมีเวลา7 วันในการตัดสินใจ ถ้าคิดได้แล้ว ติดต่อฉันได้ทุกเมื่อ
ฉันไม่
คิดให้ดี
ฉันไม่มีทาง ไม่มีทางจะตกลง เงื่อนไขไร้สาระแบบนี้แน่นอน เอ้ย เอาของคุณกลับไป
ของที่ฉันให้ไปแล้ว ไม่มีทางเอาคืน
นี่คุณ เฮ้ย ฉัน
เรื่องนั้นท่านประธานเขาสั่งไว้แล้ว ต่อไปนี้เธอเข้าเวรเฉพาะกลางวันก็ไม่ต้องสลับเวรอีกแล้ว เธอก็ถ่อมตัวเกินไปหน่อยนะ มีท่านประธานคอยหนุนเนี่ย ยังไม่พูดสักคำฮะ
เอ๊ะ ไม่ใช่นะผอ.ต้น
ลูกพีชเธอไปรู้จักกับท่านประธานตอนไหนกันนะ
ฉันไม่ได้ ฉันกับท่านประธาน ฉันกับเขาไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีอะไรเลยจริงๆ เขาแค่เข้าข้างเธอแสดงว่าเธอสองคนทะเลาะกัน
ไม่ใช่ อ๋อ อย่าคิดกันไปเอง ใครให้คุณมายุ่งกับงานฉัน ตอนนี้เพื่อนร่วมงานทุกคน ก็ต่างคิดว่าคุณกับฉันมีอะไรบางอย่าง ฉันจะอยู่กับพวกเขายังไงต่อ
แค่เธอตอบตกลง ฉันจะไม่ยุ่งเรื่องงานเธออีก
คุณมันโรคจิต
ลูกค้าในห้อง 908 เรียกชื่อเธอให้ไปบริการ ถ้าทำตัวดีๆ คืนนี้เธอจะได้เงินครบสำหรับค่ารักษาย่าของเธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เป็นคุณเหรอ
มีปัญหาเหรอ
เรื่องก็ส่วนเรื่อง ตอนนี้ต้องหาเงินให้ย่าก่อน ไม่มีค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอวี่ คืนนี้ฉันรับผิดชอบแค่ห้อง 908 คุณมีอะไรก็ขอมาได้เลย
ก็ดี งั้นดื่มไวน์บนโต๊ะให้หมดซะ ดื่มขวดหนึ่งฉันให้50,000เธอรีบหาเงินค่าผ่าตัดให้ย่าไม่ใช่เหรอ ฉันให้โอกาสเธอ
เหล้านี่มันแรงตั้ง40 ดีกรี ฉันยังดื่มไม่ไหวเลย ใครที่ดื่มหมด ไม่ตาย ก็คงไม่เหลือครึ่งชีวิต
ถ้าเงื่อนไขล่อใจมากพอ ก็ย่อมมีพวกต่ำตมยอมทำได้ทุกอย่าง ว่าไงล่ะ ลองคิดดูดี
ขอบคุณคุณไอวี่ที่ให้โอกาสนะคะ แต่วันนี้ฉันไม่สบาย ดื่มไม่ไหวจริงๆ
ๆ แกเป็นตัวอะไรถึงกล้าทำท่าทางใส่ฉัน
อย่ามากร่างนักนะ แม้คุณจะเป็นลูกค้าฉันก็ไม่ใช่ทาสของคุณ ไม่ใช่คุณพูดอะไร ฉันต้องยอมหมดทุกอย่าง
ก็เพราะ เธอต้องการงานนี้
งั้นฉันไม่ทำแล้ว
จับเธอไว้
จะทำอะไรปล่อยนะ ปล่อยฉัน คุณจะทำอะไร
ถ้าเธอไม่ดื่มเหล้านี่ให้หมด ก็อย่าหวังจะได้ออกจากห้องนี้ โรงพยาบาลทุกแห่งในเมืองสมุทรมีหุ้นของตระกูลฉันอยู่ ถ้าเธอไม่ดื่ม ฉันจะให้คนไปถอดท่อออกซิเจนย่าเธอเดี๋ยวนี้
จะทำอะไรก็ทำกับฉัน อย่ายุ่งกับย่าฉัน
เชื่อฟังแบบนี้แต่แรกก็จบแล้ว
บอกให้คนของคุณปล่อยก่อน ฉันจะดื่มเอง ช่วยด้วย
นางผู้หญิงไร้ค่ายังคิดจะหนีอีกเหรอ
ปล่อยฉันนะ บอกให้ปล่อยไง
แกทำเหล้าที่จะทำให้ฉันได้เป็นเมียพอชแต่ยังทำให้ฉันเสียหน้าต่อหน้าพอชตอนนี้ยังกล้ามาหลอกฉันอีก ดูสิฉันจะจัดการแกยังไง
เธอเป็นคนขับรถชนคน ยังจะกล้ามาพูดถึงอีกเหรอ
ยังกล้าปากดีอีกฉันให้โอกาสเธอขอโทษแล้วไม่รู้จักใช้ ก็อย่าหาว่าฉันใจร้าย ลากตัวมา
ปล่อยนะนะปล่อยฉัน
อย่ามาทำเป็นน่าสงสารต่อหน้าฉัน น้ำตาของเธอไม่มีผลกับฉัน
บางคนไม่ควรกินเหล้ามันผิดกฎหมายนะ ถ้าฉันเป็นอะไรไป พวกคุณทุกคนก็ไม่ต่างจากฆาตกร ไม่มีใครหนีพ้น
ฉันเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลประภานันท์ถ้าเกิดเรื่องฉันรับเองจะกลัวอะไร
คุณพอดครับโครงการโรงพยาบาลก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วคาดว่าปีหน้าจะเปิดใช้งานได้
โอเค จับตาดูไว้ให้ดี
ครับ
เธอชอบอ่อยคนไม่ใช่เหรอ งั้นวันนี้ฉันจะให้เธออ่อยให้พอเลยยานี่ถ้าเธอกินเข้าไป คืนนี้ถ้าไม่มีผู้ชายมานอนกับเธอ เธอได้ตายแน่ <laughs> พวกนายไม่อยากได้โปรเจกต์กันเหรอ ฮะ ผู้หญิงฟรีๆ จะเล่นยังไงก็เล่นไป ถ้าทำให้ฉันพอใจ ฉันมีโปรเจกต์ ให้พวกนายอีกเพียบ
ลูกพีช
คุณพอส
พี่พอชคะ พี่พอช พี่ถึงกับตบฉันพระนางผู้หญิงไร้ค่า
เธอเป็นของฉัน ใครก็ทำร้ายเธอ วันนี้ทุกคนในนี้จำไว้ให้ดี ฉันจะจัดการกับพวกแกทีละคน
ครับลากตัวไปให้หมด เร็ว
พี่พอช พี่พอช พี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ พี่พอช พี่พอช
ร้อนจัง ไม่เอาอันนี้ ทรมาน
เป็นอะไรไป
คุณพอดคุณลูกพีชเหมือนจะโดนยาเล้ากำหนัดเข้าไป ถ้าเธอไม่ได้มีอะไรกับผู้ชายในคืนนี้ เธออาจจะตายได้
คุณพอสช่วยฉันด้วยนะ ฉันยังไม่อยากตาย
พอเธอฟื้นแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ หมอกำลังมา
จูบฉันสิ นี่คือคำสั่งจากเจ้าของ
그린 기억 속에 공 저편에서 널 부르는 그대.
คุณพอชไม่ต้องห่วงนะครับ ยาถอนพิษได้กินหมดแล้ว ตอนนี้แค่รอให้ฟื้นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้าก็จะปลอดภัยแล้วครับ
โอเค ทั้งที่มันก็แค่การสัมผัสเล็กน้อยเท่านั้น ทำไมถึงควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันอยากได้เธอมากขึ้นเรื่อยๆ
จูบฉัน นี่คือคำสั่งของเจ้านาย เมื่อคืน ฉันคงเสียสติไปแล้วแน่ๆ คุณ
จะไปไหน
คุณ
จะไปไหน
ฉัน
เมื่อคืนนี้เธอ
มันก็แค่อุบัติเหตุนะคะบอส
แต่เธอก็ปั๊มลายนิ้วมือไปแล้ว จะมาบอกว่าไม่เอาเหรอ
ฉันยังไม่ได้เซ็นชื่อเลยนะ อีกอย่าง เวลา7 วันยังไม่ครบเลย คุณให้เวลาฉันคิดอีกหน่อยนะ ช่างเถอะยื้อไปก่อนก็แล้วกัน
อีกกี่วัน
5 วัน
ฉันให้เวลาอีกแค่3 วัน
3 วัน เอ๊ะ ไม่ได้นะ 3บอส เมื่อคืนคุณช่วยฉันไว้ ฉันซาบซึ้งมากเลยนะ แต่ให้ฉันเป็นเจ้า ฉันทำไม่ได้จริงๆ คุณไปหาคนอื่นเถอะ
ลูกพีช เธอคิดว่าฉันเป็นคนยังไง
เด็ดขาด พูดคำไหนคำนั้น แล้วก็โรคจิต
เพราะงั้น สัญญาก็มีผลแล้ว ฉันไม่เคยยอมใคร
ถ้าฉันไม่ยอม คุณจะทำอะไรฉันได้ ประธานบริษัทระดับประเทศ จะมาฉุดผู้หญิงไปแต่งงานหรือไง?
ฉันไม่ชอบบังคับใคร เธอมีทางเลือกที่สอง
อะไร
เตรียมเงิน500 ล้านค่าผิดสัญญา
นี่มันสัญญาแต่งงานหรือสัญญาขายตัวกันแน่ ตอนนี้คุณจะขู่ฉัน ยังไงก็ไม่ได้แล้ว
ถ้าเธอชอบฉีก และฉีกมันอีก ฉันจะให้คนถ่ายสำเนาเพิ่มมาให้
นี่คุณ
ฉันไม่ได้ขู่ แค่อยากให้เธอคิดให้ดีแต่งงานกับฉันมันไม่ได้แย่อย่างที่คิด ผู้หญิงคนอื่นมีอะไร เธอก็จะมี แม้แต่สิ่งที่ผู้หญิงคนอื่นไม่มี เธอก็จะมี
ฉันทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอคุณ
ครั้งนี้อย่าทิ้งอีกนะ เอาละกินข้าวเสร็จเดี๋ยวฉันไปส่งเธอไปทำงาน
เอ๊ะ สร้อยลูกปัดที่แม่นายให้ไว้ก่อนสิ้นใจนายไม่เคยถอดมันง่ายๆเลยนะฮะ
ให้คนอื่นไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ให้คนอื่นไปแล้วแต่นั่นมันของตกทอดไว้ให้สะใภ้ในอนาคตนี่นาย นี่ มีคนในใจแล้วเหรอ
ไม่เข้าใจนายกำลังพูดอะไร
เฮ้ยยังจะมาแกล้งไม่รู้เรื่องอีกเราน่ะรู้จักกันมากี่ปีแล้วคิดจะปิดฉันได้เหรอ พูดมาเถอะว่าตกลงเป็นคุณหนูบ้านไหนเฮ้ยพี่น้องกันแบบนี้ฉันจะช่วยสแกนให้ก่อนนะฮะ
ถ้านายว่างนักแล้วก็ฉันมีโปรเจกต์รวมอยู่หลายตัวที่ต้องจัดการนายไปจัดการให้หน่อยสิ
โอ้ยฉันผิดไปแล้วพอใจยังนายก็รู้นี่ว่าฉันไม่ถนัดเรื่องพวกนี้
ไปทำงานของนายต่อเถอะ
เชอะ ยังไงฉันก็หาจนเจอว่าผู้หญิงคนไหน ฮะไปละ เฮ้ย
เตรียมของมั่นไว้พร้อมไปขอบ้านสาวตระกูลปวีณดา
อรุณสวัสดิ์
อ้าวลูกพีชมาเยี่ยมย่าอีกแล้วเหรอ
บริษัทยาของตระกูลประภานันท์ถูกแฉเรื่องเครื่องมือแพทย์ปลอมเมื่อคืน บริษัทร่วมทุนหลายแห่งถอนตัว มูลค่าตลาดหายไปนับหมื่นล้าน
วันนี้ทุกคนในนี้จำไว้ให้ดีฉันจะจัดการกับพวกแกทีละคน
ครับ
จะว่าไป นี่เพราะฉันหรือเปล่านะ เอ๊ะลูกพีช ย่าเธอออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนี่ทำไมเธอยังมาอีกออกจากโรงพยาบาลงั้นเหรอตอนไหนกันก็เช้าวันนี้ไงแม่เธอพากลับไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น
ลูกพีชแม่เลี้ยงเธอน่ะหาสามีดีๆไว้ให้เธอแล้วนะ
ย่า
มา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  ถ้ากลับมาได้จังหวะพอดีจะได้เจอผู้ชายของเธอสักทีฮะ
คุณจะขายฉันเหรอ
นี่มันการขายแบบไหนกันน่ะฉันทำแบบนี้ก็เพื่อตัวเธอนะพ่อเธอตายตั้งแต่ยังเด็กเรื่องแต่งงานฉันต้องจัดการเอง
หยุดทำเป็นคนดีเถอะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ตั้งแต่เด็กจนโตคุณไม่เคยมองฉันเป็นลูกสาวเลยถ้ามีเรื่องดีๆแบบนั้นจริงก็คงไปตกที่บีมลูกสาวของคุณไปแล้วจะมาถึงฉันได้ยังไง
เธ
ย่าอยู่ไหน ย่า
เธอนี่ไม่รู้จักดีชั่วเลยนะ ฉันบอกเธอไว้เลย ผู้จัดการบอยคนนี้เป็นถึงตัวแทนขายยาในเครือเกื้อนรากุล สินสอดให้มาแล้ว440,000ถ้าเธอแต่งกับเขา รับรองได้กินดีอยู่ดีแน่
นั่นสิ ผู้จัดการบอยเป็นคนใหญ่คนโตขนาดนี้ มาสนใจแค่พยาบาลตัวน้อยๆอย่างเธอถือว่าเป็นโชคดีของเธอแล้ว เขานอกจากจะอายุมากไปหน่อย แล้วก็ฆ่าภรรยาไป3 คนไม่มีข้อเสียอื่นเลยนะ อย่าทำตัวเหมือนไม่รู้จักบุญคุณ
งั้นโชคดีนี้ให้เธอ เอาไหมล่ะ
พูดกับน้องสาวเธอแบบนี้ได้ยังไง
ถ้าจะต้องแต่งก็แต่งไปเถอะ ฉันไม่แต่ง
ถ้าเธอกล้าไม่แต่ง ฉันจะจัดการย่าคนนั้นเอง
คุณ
ผู้จัดการบอยบอกไว้แล้ว ถ้าเธอยอมแต่งค่ารักษาของย่าเธอ และค่าเรียนโรงเรียนดีๆของน้องสาวเธอเขาจะรับผิดชอบหมดตระกูลปวีนาดาดูแลเธอมานานขนาดนี้ อย่าทำตัวเห็นแก่ตัวมากนะ
ค่ารักษาย่าฉันจะหาทางเอง แต่ฉันไม่ยอมให้คุณจัดการเรื่องแต่งงาน
นี่เธอ
ไหนล่ะ
<laughs> อยู่นี่ค่ะผู้จัดการบอย
เธอคนนี้เหรอ พร้อมแบบนี้จะมีลูกชายให้ฉันได้ไหมเนี่ย
ได้สิได้แน่นอน ถ้าจบมาจากมหาลัยการแพทย์ชื่อดัง รับรองคลอดลูกชายอ้วนท้วนสมบูรณ์ให้คุณได้แน่
งั้นก็ดี แต่ฉันขอตรวจของก่อนนะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาค่ะพี่เขย พี่สาวฉันเป็นของพี่แล้ว อยากทำอะไรก็เชิญเลยค่ะ
เอ้ย
แก
เฮ้ย หนังนี่กล้าตบฉันเหรอ
มองอะไรนักหนาไปไปไป
อะไรนะ ทุกคนเลยนะทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไป ไปเลยไป
พอแล้วลุกขึ้นมา
ปล่อยฉัน
แม่เธอขายเธอให้ฉันแล้วลุกขึ้นมา
ลูกพีช
ช่วยด้วย
ถอยไป ลูกพีช
ย่า ย่า ย่าคะ
ลูกพีช
แย่แล้วครับคุณพอส ลูกพีชแต่งงานกับคนอื่นแล้ว